โอเค อ่ะ กฎแรกของแก๊สก็คือกฎของบอย กฎของบอยเนี่ยเขาพูดถึงปริมาตรกับความดัน อ่ะ ตัวแปร P ก็คือความดัน ตัวแปร V คือปริมาตร อืม เขาบอกอย่างนี้ ถ้าเราออกแรงกดนะ ภาชนะที่ปรับปริมาตรได้ ให้นึกถึงลูกสูบแล้วกันนะ ถ้าออกแรงมากเนี่ย ปริมาตรจะน้อย ออกแรงน้อยปริมาตรจะมาก อ่า ออกแรงมากปริมาตรน้อย ออกแรงน้อยปริมาตรมาก มันคือความสัมพันธ์แบบผกผันกันนะ ถ้าเขียนเป็นความสัมพันธ์ก็จะเป็น V แปรผกผันกับ P อืม หรือ P แปรผกผันกับหนึ่ง แปรผันตรงหนึ่งส่วน P อะไรอย่างเงี้ยนะ คือผกผันกัน อืม ลองดูกราฟก็ได้ ถ้าความดันหนึ่งบรรยากาศ ปริมาตรจะมีสิบลูกบาศก์เดซิเมตร หรือสิบลิตรเนี่ยนะ ถ้าความดันเป็นสองบรรยากาศก็จะปริมาตรเป็นห้า ถ้าความดันสี่ก็เป็น สองจุดห้า อืม ถ้าพลอตกราฟระหว่างปริมาตรนะกับความดัน จะได้กราฟไฮเปอร์โบลาเลียดแกนศูนย์ ก็คือเข้าศูนย์ตรงเนี้ยนะ อืม ทีนี้เอาใหม่ ถ้าเกิดเราพลอตกราฟระหว่างปริมาตรกับหนึ่งส่วนความดัน อ่ะ ถ้าพลอตกราฟระหว่างปริมาตรกับหนึ่งส่วนความดัน เราจะได้กราฟเส้นตรงตัดศูนย์ อย่างนี้ หมายความว่ายังไงเส้นตรงตัดศูนย์ ถ้าเกิดว่าเรา เรา vary ความดันนะที่หนึ่งบรรยากาศ สองบรรยากาศ แล้วก็สี่บรรยากาศใช่ไหม ทีนี้หนึ่งส่วนความดันก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า อ่า ตามนี้นะ ถ้าเราพลอตกราฟอันนี้ถ้าเกิดค่าไล่จากน้อยไปมาก มันก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนหนึ่ง ใช่ไหม อืม ถ้าเราพลอตกราฟ หนึ่งส่วนความดัน หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสี่ อ่ะ จะได้ปริมาตร สองจุดห้า แต่ถ้าหนึ่งส่วนสอง จะได้ปริมาตร ห้า ถ้าหนึ่งส่วนหนึ่ง ก็จะได้ปริมาตร สิบ ความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเส้นตรง เป็นความสัมพันธ์แบบเส้นตรง อันนี้สมมติพี่วาดประมาณประมาณเอานะ อืม เมื่อละเมื่อไรที่เราเขียนความสัมพันธ์แบบเส้นตรง สมการมันจะอยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c ถูกไหม อืม ถ้า y คือตัวแปร v ตัวแปรในแนวแกน y คือตัวแปร v m คือ slope ของกราฟ ในที่นี้เราให้เป็นค่าคงที่ k แล้วกัน ส่วนแกน x คือตัวแปรหนึ่งส่วน p แล้วก็บวก c เท่ากับศูนย์ เพราะว่าจุดตัดแกน y เป็นศูนย์ อืม เราก็จะได้สมการเชิงเส้นคือ v เท่ากับ k คูณกับหนึ่งส่วน p อย่างนี้นะ ที่เราเคยท่องว่าจะเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับต้องใส่ค่า k เข้าไปอ่ะนะมันมาจากสมการเชิงเส้นเนาะ เอาละจัดรูปใหม่ เอาตัวแปรไว้กับตัวแปรค่าคงที่ไว้กับค่าคงที่ แสดงว่า p คูณ v ในสภาวะใดๆ มันจะได้ค่าเท่ากัน อ่ะ ลองดูที่กราฟนะ หนึ่งคูณสิบได้สิบ สองคูณห้าได้สิบ สี่คูณสองจุดห้าก็ได้สิบ อืม ก็เลยได้ความสัมพันธ์อันนี้ขึ้นมา p หนึ่งคูณ v หนึ่งเท่ากับ p สองคูณ v สอง หมายถึง p คูณ v ในสภาวะใดๆจะต้องได้ค่าเท่ากัน อันนี้เรียกว่ากฎของบอย อืม ตัวอย่างเช่น ลูกโป่งใบหนึ่ง มีปริมาตรห้าลิตร ที่สภาวะมาตรฐาน ระดับน้ำทะเล เมื่อลอยสูงขึ้นไป โดย ถึงตำแหน่งที่มีความดัน เจ็ดร้อยมิลลิเมตรปรอท ลูกโป่งจะมีปริมาตรกี่ลิตรนะ จากตัวอย่างนี้เราก็เข้าสูตรของบอยเลยก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ทีนี้มาแปลความหมายก่อน สภาวะมาตรฐานระดับน้ำทะเล ระดับน้ำทะเลเขาพูดถึงความดันหนึ่งบรรยากาศ นะ สภาวะมาตรฐานคือหนึ่งบรรยากาศศูนย์เซลเซียสอะนะ อืม ทีนี้ลูกโป่งเนี่ยลอยไป แตะความดันที่เจ็ดร้อยมิลลิเมตรประหลอด เจ็ดร้อยมิลลิเมตรประหลอด ถ้าเทียบกับบรรยากาศก็คือต้อง เอ่อ ความสัมพันธ์มันจะเป็น หนึ่งบรรยากาศเท่ากับเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอด อืม ทีนี้เราจะทำหนึ่งบรรยากาศให้เป็นเจ็ดร้อยหกสิบ หรือจะทำเจ็ดร้อยมิลลิเมตรประหลอดให้เป็นบรรยากาศก็ได้ อ่า ทีนี้พี่เอาหนึ่งบรรยากาศเปลี่ยนเป็นเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดละกัน นะ ส่วนความดันในสภาวะที่สองก็คือเจ็ดร้อย ปริมาตรในสภาวะแรกคือห้าลิตร ในสภาวะที่สอง อืม เราก็เอาเจ็ดร้อยหกสิบ คูณห้า แล้วก็หารเจ็ดร้อย อ่า เลขที่ออกมาก็ตอบในหน่วยลิตร ได้ ห้าจุดสี่สองแปด นะ พี่ปัดเลขเป็น ห้าจุดสี่สาม แล้วกัน อ่า อย่างเงี้ยคือกฎของบอย เอาล่ะ ทีนี้เวลาเขาออกข้อสอบอ่ะ เขาไม่ได้ออกการคำนวณอย่างนี้ซะทีเดียว เขาออกกราฟด้วย มาดูกราฟ เมื่อเราพอตกราฟระหว่างตัวแปรเดี่ยวกับตัวแปรเดี่ยว พี่จะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ เช่นพอตกราฟระหว่าง P กับ V นะ กราฟ พี วี เนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ผกผัน มันจะได้ไฮเปอร์โบลาเลียดแกนศูนย์ โดยที่อุณหภูมิสูงเนี่ย กราฟจะอยู่ห่างแกนออกไปเรื่อยๆ อันนี้แบบแรกนะ พอตตัวแปร ตัวตัวแปรเดี่ยวกับตัวแปรเดี่ยว ต่อไปถ้าพอตกราฟระหว่างตัวแปรเดี่ยวกับหนึ่งส่วนตัวแปร จะเป็น V กับหนึ่งส่วน P ก็ได้ หรือ P กับหนึ่งส่วน V ก็ได้ จะได้กราฟเส้นตรงตัดศูนย์ โดยอุณหภูมิสูงกราฟจะชันกว่าเดิม อุณหภูมิสูงกราฟจะชันขึ้น อืมกับอีกแบบหนึ่งก็คือ พล็อตระหว่างตัวแปรคู่กับตัวแปรเดี่ยว กราฟจะขนานตัวแปรเดี่ยว โดยที่อุณหภูมิสูง กราฟอาจจะอยู่ห่างตัวแปรเดี่ยวมากขึ้น ให้ท่องไปอย่างนี้นะ ตัวแปรคู่กับตัวแปรเดี่ยว อืมกราฟจะอยู่ห่างตัวแปรเดี่ยวมากขึ้น ถ้าพล็อตกราฟระหว่างแบบที่สามเนี่ยนะ โอเคไหมอ่ะ อันนี้กฎของบอย ถ้าพูดถึงกฎของบอยให้นึกถึงลูกสูบนะภาชนะที่ปรับปริมาตรได้ อ่ะ ต่อไปกฎที่สองของแก๊สก็คือกฎของชาล กฎของชาลเนี่ยจะพูดถึงปริมาตรกับอุณหภูมินะแต่ต้องเป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวินเท่านั้นนะ คือให้จำไว้อย่างนี้เลยว่าเล่มนี้เราเรียนเคลวินเท่านั้นเลย ถ้าเขาให้อุณหภูมิหน่วยอื่นมาต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินเสมอ อืม อย่างนี้ให้ดูรูป ถ้าเราเป่าลูกโป่ง สมมุติมีขนาด สอง ลิตร แล้วเราเอา เอาไนโตรเจนเหลวเทใส่เนี่ย มันจะเย็นใช่ไหม อุณหภูมิน้อย พออุณหภูมิน้อย ปริมาตรก็จะน้อยตาม จะเห็นว่าความสัมพันธ์ของมันนะเป็นความสัมพันธ์แปรผันตรง คือปริมาตรแปรผันตามอุณหภูมิ คืออุณหภูมิต่ำปริมาตรน้อย อุณหภูมิสูงปริมาตรมาก แต่ต้องเป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวินเท่านั้น อ่ะ เมื่อเราพลอตกราฟก็จะได้กราฟเส้นตรงเนาะ พลอตกราฟระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิจะได้กราฟเส้นตรง ซึ่งสมการของกราฟเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ mx บวก c y คือตัวแปรในแนวแกน y m คือ slope ให้เป็น k x คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน c คือจุดตัดแกน y เป็นศูนย์นะ ถ้าพลอตกราฟระหว่างอุณหภูมิเคลวินกับปริมาตรจุดตัดแกน y จะเป็นศูนย์ เราก็จะได้สมการเชิงเส้นว่า v เท่ากับ kt จัดรูปแบบใหม่ v ส่วน t เท่ากับ k นะ v หาร t จะเป็นค่าคงที่อ่ะ แสดงว่า v ส่วน t ใดๆเท่ากัน อันเนี้ยเรียกกฎของชาล ตัวอย่างเช่น เป่าลูกโป่ง นะ ที่อุณหภูมิห้อง จนลูกโป่งมีปริมาตร ห้า ลิตร แล้วนำไปไว้ในตู้เย็น ที่มีอุณหภูมิ ลบสิบห้าองศาเซลเซียส จงหา ว่าปริมาตรลูกโป่ง จะเป็นกี่ลิตร ถ้าเกิดเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วอะปริมาตรลูกโป่งจะเป็นกี่ลิตร เราก็นึกถึงกฎของชาลเลย คือปริมาตรกับอุณหภูมินะ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง แทนค่าลงไป นะ วี หนึ่ง คือปริมาตรแรกก็คือ ห้า ลิตร หารอุณหภูมิต้องเป็นอุณหภูมิเคลวินเท่านั้น ทีนี้เขาบอกว่า เป่าลูกโป่งที่อุณหภูมิห้องใช่ไหม อุณหภูมิห้องก็คือ ยี่สิบห้า เซลเซียส จะทำให้เป็นเคลวินก็ต้องบวก สองเจ็ดสาม นะ ถึงจะเป็นเคลวินก็จะได้ สองเก้าแปด เคลวิน นะ อุณหภูมิติดลบ สิบห้า นะ บวก สองเจ็ดสาม ก็จะได้ สองห้าแปด เคลวิน ถามปริมาตรสองจะเป็นเท่าไหร่แก้สมการ อืม สองห้าแปดคูณห้าหารสองเก้าแปด ก็จะได้ สี่จุดสามสองแปด ตัดเลขเป็น สี่จุดสามสาม ลิตร อ่ะ อย่างเงี้ย การใช้กฎของชาล โอเค มาดูกราฟ เขาออกข้อสอบเรื่องกราฟนะ เมื่อเราพลอตกราฟระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิ ในหน่วยเคลวิน จะได้กราฟเส้นตรงตัดศูนย์ โดยที่ถ้าจำนวนโมเลกุลมาก กราฟจะชันมาก จำนวนอนุภาคแก๊สมาก กราฟจะชัน มากขึ้น อ่ะ ออกข้อสอบ ทีนี้อ่ะมานึกถึงในสภาวะความเป็นจริง ถ้าเราพลอตกราฟระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิ แต่เปลี่ยนเปลี่ยนอุณหภูมิใหม่เป็นเซลเซียส ให้ดูอย่างนี้ ที่อุณหภูมิศูนย์เซลเซียสอะแก๊สใดๆมันยังคงมีปริมาตรอยู่นะเขียนไปว่าแก๊สใดๆที่ศูนย์องศาเซลเซียสยังคงมีปริมาตร ก็คือปริมาตรไม่เป็นศูนย์ เอาล่ะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์เส้นตรงใช่ไหม เราก็จะสามารถลากกราฟเนี้ยต่อไปได้ คือความชันมันคงที่อะ ลากกราฟต่อไปได้ จนกระทั่งกราฟเนี่ยมันมาตัดปริมาตรศูนย์นะ ตำแหน่งเนี้ย แก๊สมีปริมาตรเป็นศูนย์คืออาจจะเปลี่ยนเป็นของแข็งหรือของเหลวไปซะหมดแล้ว คือมันไม่มีอนุภาคแก๊สเหลืออยู่แล้วอะ อุณหภูมินั้นน่ะสามารถทำนายได้ว่ามันคืออุณหภูมิลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียส หรือศูนย์เคลวินนั่นเอง อืม เขาเรียกอุณหภูมิเนี้ยว่าอุณหภูมิในอุดมคติ ก็คือมันไม่มีจริงในจักรวาลเนี้ย ไม่มีตำแหน่งไหนในจักรวาลนี้อุณหภูมิติดลบสองร้อยเจ็ดสิบสามเซลเซียส สูงกว่าค่านี้หมดนะ หรือจะเรียกว่าอุณหภูมิสัมบูรณ์ก็ได้นะ เดี๋ยวจะไปเจอในข้อสอบ เดี๋ยวจะงงว่าอุณหภูมิสัมบูรณ์คืออะไร ก็คืออุณหภูมิอุดมคตินี่แหละ สัมบูรณ์โอเคเนาะ อ่ะ ทวน กฎของบอยพูดถึง พี วี นะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง พี สอง วี สอง กฎของชาวพูดถึง วี ที วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง นะ เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง ตามนี้เลยนะ กฎของบอยของชาว อ่ะ เอาแค่สองอันก่อน